สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเปลี่ยนภาษานะครับของ Firstcom เอฟ ซี หนึ่งหกแปด อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับอ่ะวิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะรองรับ สอง ภาษานะครับก็คือ หนึ่ง ภาษาอังกฤษ สอง ก็คือภาษาจีนนะครับ ภาษาไทยยังไม่รองรับนะครับ วิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดภาษาจีนนะครับเดี๋ยวกดเมนูนะครับปุ๊บ
菜单设置。
เห็นไหมครับเนี่ยครับเวลาเนี่ยเวลาเรากดแล้วมันจะเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับถ้าท่านได้ภาษามันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ได้ก็มาเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนภาษาให้ไปเมนูที่ยี่สิบสามนะครับ เมนูที่ ยี่สิบสาม กดไปเรื่อยๆ ยี่สิบสามนะอ่ายี่สิบสามอ่าเมนูเห็นไหมครับ เมนูนี้นะครับ มันจะมี English อยู่นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ
语言选择。
อ่ากดลูกศรขึ้นนะครับ กดลูกศรขึ้น เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
确定。
อ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาอ่าทีนี้ก็เข้าเมนูใหม่ครับเห็นไหมครับ
Menu。
มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าวิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ